ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้องมาหอดจอดถึงครับพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของคนนอนป่า หลังจาก2-3 งวดแล้วครับไม่ได้พบพ้อกัน ตัวเลขแนวทางวันนี้ได้ยินข่าวว่าฝันดีดีพี่น้อง FC ทุกท่าน ก็เลยจะพาแฟนคลับแฟนช่องมาตามตัวเลขแนวทางคนนอนป่า พรุ่งนี้หวยออกครับพี่น้องมาหยอดใส่โค้งสุดท้ายพอดี รูปแบบแนวทางสิออกมารูปแบบใดได้ยินว่าฝันดี ความฝันจะออกมารูปแบบใดครับพี่น้องเข้าไปฟังคนนอนป่าเพิ่นบอกเพิ่นจาครับพี่น้องก่อนจะชมคลิปนี้ฝากไปน้ำแน่พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมด้วยพี่น้องเด้อเข้าไปบอกคนกับคนนอนป่าครับพี่น้องตามทีมงานเข้าไปครับ กลับมาบัดนี้แปลกหูแปลกตาพี่น้องครับแปลกหูแปลกตา คนนอนป่าเหตุการณ์เกษตรไปแล้วครับเดี๋ยวบุ้ยเข้าท่าพี่น้อง เนี่ย ดินดามไอ้น้ำมันดีน้ำก็ดี ดินก็ดี ทำการเกษตรจะ ออกหมากออกผลครับพี่น้อง เถียงน้อยๆกับปรับปรุงใหม่ หลังจากที่ไม่ได้พบพ่อกัน3 งวดบอกพี่น้อง3 งวด2 งวด3 งวด3 งวดแล้วไป โอ้เพิ่นบูรณะไป เพิ่นเฮ็ดใหม่เบิดเลยพี่น้อง โอ้เขาท่าเขาท่าพี่น้องบัดนี้ เหตุการณ์เกษตรไปละ แต่ว่าได้ยินข่าวว่าฝันเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยแหละเดี๋ยวสิฟังเพิ่นเว้าเพิ่นจาครับ
นี่องุ่นกำลังปลูกองุ่น
ฮะ
องุ่น
งูน ห้วยปูบ้านเฮาก็ขึ้นว่ะ
ขึ้นครับ องุ่น องุ่น รอบไม่เพราะว่ากล้วยเขาไปกิน
การควายเขาเนาะ
แม่นครับ
เนี่ยเพิ่นมีควายอยู่เนาะพี่น้องครับ
กล้วยน้อยดอก
ฮะ
กล้วยน้อยมันดื้อมันกินก็กินต้นองุ่นนะต้นอื่นไม่กินเลย
อืม
มีบักนาวบักฮุง บักม่วง
ไปสวนเกษตรไปเลย
แม่นครับ
โอ้เขาทาพี่น้องมารอบนี้ ส่ง อุดมสมบูรณ์ อย่างนี้ข่าวพี่น้องเขาเรื่องครับพี่น้องอย่างนี้ข่าวว่าคนนอนป่า ฝันเกี่ยวกับอันนี้ก็
เพราะว่า เห็นพญานาคว่าสิไถ
เออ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 
ไปไถอยู่ข้างล่างหมดครับ
เออ
ไปไถข้างล่าง ปรับ พื้นที่ มันนี่เพิ่นเรียกว่า จะไถถอกแต่เป็นพญานาค สีเงินอ้อมมันโพ่นอยู่ข้างล่าง
ปาดพี่น้อง
ลงไปข้างล่างอีกหน่อยนึง
เออ
โพ่นอยู่กลางกลางให้หน้ามีโพ่นเดียวครับ
อยู่หันเป็นพ่น
ครับโพ่นเดียวโพ่นปลวก จอมปลวกไง
อืม เพิ่นว่าจังไดก็
จอมปลวกเพิ่นว่าจะเฮ็ดต่อเอาไว้นี่ล่ะ มุ้ยหวังอยู่ครับ
อุ้ยฮะ
ก็เลยบ่เฮ็ด
ก็เลยบ่ต้องเลย
แม่นครับพอเพิ่นก็เลยมาไถให้ตอนนั้นมื้อนี่ล่ะไถให้แต่ว่าได้เฮ็ดเถียงนาใหม่
พอเพิ่นก็เลยให้เดี๋ยวขึ้นมาเทิงพี่
ครับ
อ๋อตอนแรกว่าสิไปเฮ็ดอยู่พุ่น
ครับ
วันนี้ฝันบ่หรือจังไดไปฝันเกี่ยวบ่
ฝันเกี่ยวว่าสิลงไปเฮ็ดเกษตร ไปต่อท่อต่อหยังปลูกผักปลูกหยังนี่ต่อลงไปเอาโพ่นนั่นออกกันเลย
อืม
แต่เพิ่นก็มาเข้าฝัน ว่าอย่าเฮ็ดถอกันเป็นพญานาคสีเงิน
พญานาคสีเงินพี่น้องฟังชัดๆ
พญานาคสีเงินหาง7จุด
หางเจ็ดจุด
แม่นครับ
มีหางพร้อมเอ้ยมีอันจุดพร้อม
แม่นครับ จุดคือปลาไก่ปลาตองไก่นี่
จุดคือปลาตองไก่เด้
แม่นครับ
มีอยู่เจ็ดจุด
แม่นครับ
เพิ่นฝันโดนเติบเลยเนาะหลายมื้อเลยเด้เนาะ
แม่นครับลายมือแล้ว
ตอนแรกว่าสิไปเฮ็ดเกษตรติ
แม่นครับว่าที่ปลูก ต้นไม้นี่แหละ
ตัวใหญ่เป็นเด็กในความฝัน
กะซ้ำอยู่โบสถ์เลยแล้ว
ปะโถ
อยู่ทางขึ้นโบสถ์เลยแล้ว ตัวใจเลย
สีเงินพร้อมติ
ครับ ก็เลยว่าเอาลูกหลานก็มาอยู่นี่บ่ได้ว่าสิมาพังมาหยังดอกแต่ก็อะไรบ่สมมาพระควรก็ มาบอกลูกหลานก็บ่เฮ็ด
เออ เออ
ก็ว่าจั่งซี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายพี่น้องอยู่ในนี่มันเป็นดงเก่าป่าเก่าเนาะ
แม่นครับ
ป่าตั้งแต่สมัยใดพุ่นล่ะ
นี่เพิ่นเดินมาดูข้อขาด
ดงข้อขาด สิมีอิหยังแปลกๆอยู่เรื่อยๆพี่น้องคันว่าต้นไผ่เม็ดต้นไม้ไผ่คันบ่บอกตัดบ่บอกบ่กล่าว
แม่นครับของนี่นั่นถ้าบ่บอกก็นี่แนวนำนะครับ
แนวทางวันนี้ คนนอนป่ามีหยังฝากตอนพี่น้อง FC ครับ
ใช่7จุด ผมคิดว่างวดนี้ผมมัก78นี่แหละ
78ติ
ครับ78กับ37บ่
เขาถามหาหลายหลาย
งวดนั้นมาเอา70มันเอาไปเอา606กับ71
ไอ้ยะ
งวดนั้นน่ะ
อ่า
เพิ่นบอกว่า เจ้าจะซื้อได้อซั่นโอ้ยบ่ซื้อจังได๋บอกปานนี้
<laughs>
บอกผู้อื่นซื้อก็ได้ซั่นไปซื้อ7007งวดที่แล้ว
อ่า
มันออก06กับ71
อ่า
มึงดู
06กับ71
ครับ เพิ่นมาบอก7007
อ่า ขึ้นแต้มลงแต้มโป๊ะ
ขึ้นแต้มลงแต้มคิดเอาเพิ่นวาจั่งซี้เด้
ปะโต
ว่าบ่มักแล้วมักตัวเดียวมัก70กันทั้งตัวเดียวไปเลย
<laughs> โอ้ถ้ามันเอาขึ้นเอาลงเนาะ
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ
วันนี้มาตัวใดก็
มัก78
78พี่น้อง
กับ 37
37
ครับ
แต่สามตัวก็จะเป็น378แม่นบ่
แม่นครับ
378
แล้วบ้าง38แล่นน้ำกลเด้อตัวหนึ่ง
นี่นี่ล่ะตัวมักตัวมักนี่ล่ะตัวมัก
เอ อ มันหมุน 3ตัวเด้
38
ครับสิอยู่ประมาณนี้
แนว7กับ7กับ3มันก็คล้ายๆคลึงๆกันนี่แม่นบ่
แม่นครับ
คล้ายๆคลึงกัน78 37 38พี่น้องสามตัวไปตัดเหรียญเอาเพิ่นว่าสามตัวก็มีสิมีหยังมีก็สิ378ตัวเนาะตีเลขพญานาคเพิ่นบ่นี่
แม่นเขาเรียกพญานาค
โอ้เลขพญานาคใหญ่สีเงินพี่น้อง ตอนแรกคนนอนป่าว่าสิไปตัดทำการเกษตร แล้วบัดนี้มาฝันยามแลงแม่บ้านฝันหรือเจ้าฝัน
ฝันเองครับ
ฝันเห็นเลย
ครับ
นอนอยู่เถียงนาใหม่เนี่ยแหละติ
แม่นครับ ก็มาฝันเรื่อยๆงวดหนึ่งก็มีมาสามงวดแต่ว่า
อา
มีผีน่ะมาบอกไปขุดเอาของบ่ไป
อา
สามเทื่อแล้วแล้วก็บ่ให้บอกไผพร้อมว่าอยู่จุดใดจุดใดให้ไปขุดเอาผู้ใดขุดก็บ่ได้ก็บ่กล้าไป
อา <laughs>
ว่าคือบ่บอกเลขเพิ่นบ่บอกแหม
อืมให้ไปเอาเจ้าของ
ให้ไปออกเจ้าของ
บัดนี้ให้ก็ไปก็ไปให้ไปผู้เดียว
บ่ได้ไป ไปผู้เดียว
ไอ้ยะ
บ่อยากได้ครับ
เป็นผมผมก็บ่เอาเลยพี่น้องเอาไว้หั่นล่ะแนวของ
เพิ่นว่ามันเป็นของที่เอาไว้ให้แต่โดนแล้วเพิ่นว่า
โอ้เป็นของของเจ้า
แม่นคือบ่ไปเอาบ่มีเวลา
โอ้แปลกพี่น้องคนนอนป่านี่อยู่นี่ฝันแต่แนวแปลกๆฝันเห็นเอาง่ายๆว่ามีของรักษาเนาะ
ก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะครับ แต่ว่ามาอยู่นี่มันก็มีความสุข
อืม
มันก็บ่ได้มีหยังที่เดือดร้อนนี่นะก็มีความสุขตลอดอยู่
อืม
ก็ใจมันร่มรื่นดี
มันเย็นพี่น้องอยู่นี่มันก็เอาง่ายๆ
ครับ หนีออกจากบ้านก็มาอยู่นาจั่งซี้ก็พ่อใหญ่เพิ่นก็ปลูกเถียงนาให้ใหม่พ่อใหญ่แล้วเลาเฮ็ดช่วย
อืม
เลาเฮ็ดให้เลยล่ะ
เฮ็ดเป็นสวนเกษตรไปเลยครับ
ครับ
เอาพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขแนวทางวันนี้คนนอนป่าทิ้งท้ายไว้ให้พี่น้อง
ปลูก
FC ว่าวันที่2ก็คือมื้ออื่น
ครับ
ปกติแล้วว่าสินัดกันมื้ออื่นล่ะครับพี่น้องแต่ว่าลางเทื่อเพิ่นติดภารกิจแอดเองก็ช่วงเช้าก็สิติดภารกิจคือกันก็เลยมาหย่อใส่ช่วงแลงๆค่ำๆจังซี่ล่ะเนาะพอดีเพิ่นกลับมาจากไปหาหยังกับมิมบ่
ไปหามิม
โอ้หมานเด้พี่น้องคนนอนป่าไปหากินเมื่อวานก็ได้หลายเติบติ
เมื่อวานได้แปดห้าง
ป๊าดมื้อนี้ก็
มื้อ นี้ได้หก
ป๊าดโธ่กำลังเป็นราคาพี่น้องหาอยากหากินไปแล้วก็ตัวเลขแนวทางกับฝากตอนพี่น้อง FC ขอบคุณขอบคุณคนนอนป่าครับพี่น้องเป็นแนวทาง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านนี่เป็นตัวเลขแนวทางของคนนอนป่า หลังจากที่บ่ได้พบพ้อกัน3งวดครับพี่น้อง FC ตั้งแต่งวดวันที่1กวันวันที่1ไปอีกพอดีเพิ่นช่วงนี้ก็ไปพ้อกันอยู่สนามกีฬาแหละครับแต่ตัวเลขแนวทางวันนี้ครับเพิ่นฝันเกี่ยวกับพญานาคใหญ่น้อยนักน้อยหนาครับพี่น้องสิฝันเกี่ยวกับเพิ่นถ้าบ่มีบุญบารมี หรือว่าบ่เป็นลูกเป็นหลานเป็นเต้าเพิ่นสิบ่ฝันเห็นเพิ่นเพิ่นสิบ่มายุ่งเกี่ยวเลยครับพี่น้อง FC นี่ก็แสดงว่าสายสัมพันธ์เกี่ยวพันกัน ตัวเลขแนวทาง 783738 เลข3ตัวครับพี่น้องไปตัดเหรียญเอาเพิ่นว่า378ระวังในเด้อเพิ่นว่า38มันสินำกดมาเด้อตอนแรกเพิ่นบอก37นะพี่น้องเนาะให้พี่น้องไปใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเอาครับ คนนอนป่าเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง การตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC ครับมักของเพิ่นก็จังเอาของเพิ่นบ่มักก็ผ่าน เดี๋ยว ว่างๆถ้าแม่นแนวทางของวันนี้เสียพี่น้อง FC ก็สิได้ขอเบอร์โทรคนนอนป่าไว้ทิ้งท้ายไว้ให้ หรือว่า พรุ่งนี้สิเอาเบอร์ ไปให้พี่น้อง FC ลองเชื่อหาจะโทรสอบถามกัน หาไม่โชคไม่หมานครับพี่น้องลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนบุญกุศลใดที่ทั้งแอดได้สั่งสมบุญมาหนุนส่ง FC ของผู้ขาจงประสบแต่ความโชคดี ลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนในวันที่2พฤษภาคม 2566พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามครับพี่น้องครับ